ผมชื่อกันนิกาพินรัตน์ครับ มาจาก บริษัทจอยไอรอนของปาจีนนะ ครับผม เหมาะสมมากๆเลยครับ เพราะเรามาอบรมวันสองวันนี้โอ้โห มันมีความรู้ขึ้นเยอะเลยครับอาจารย์ วันที่อันไหนที่ไม่รู้อาจารย์เขาอัด สอน บอกทุกอย่างเลย ว่าอะไรมั่ง คืออาจารย์สอนโอ้โหดีมากเลยครับอาจารย์ ความรู้ตัวนี้ โอเคเลยครับอาจารย์อาจารย์อาจารย์พูดดีมากแล้วก็ ชี้แจงอะไรดีมากเลยครับ
ได้ครับ
ให้ความรู้เราอาจารย์พูดดีจริงๆสอนดีมากเลย มีแค่ที่จอดรถมันมันน้อยไปแค่นั้นนะครับก็ก็แค่นั้นครับอันนี้ดีหมดทุกอย่างดูแลดีมากเลย เรื่องกับข้าวน้ำดื่มกาแฟ มีทุกอย่างครับ <laughs> ดีมากเลยครับผมครับผม
ขอบคุณมาก
กังวลมากครับเรื่องทฤษฎี ที่ข้อสอบเนี่ยผมกังวลมากเลยแต่เรื่องปฏิบัติเราเราทำทุกวันนะครับอาจารย์ทำงานทำทุกวันมันก็พอรู้ว่า อาจารย์มอบตัวนี้ให้แล้วก็พอพออ่านออกอะว่าระบบนี้ไม่ เราก็ทำทำทุกวันแต่เรื่องทฤษฎีข้อสอบเนี่ยโอ้กังวลมากเลยกลับถึงห้องผมอ่านหนังสือจนถึงเที่ยงคืนอะ ผมกลัวไม่ผ่านตัวนี้แต่ปฏิบัติผมไม่กลัวไงโล่งเลยครับ คือที่เราอ่านมามันก็อยู่ในข้อสอบตัวนั้นบางตัวก็ไม่ไม่ไม่มีก็มันก็โอเคเลยครับ
กัน เราโอเค
ครับผมครับสวัสดีครับ